ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อสำหรับเอ่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้คุณหมอขอร้องเพลงให้กับพ่อหลวงของเรานะคะ ก่อนขึ้นรายการนะ ร้องพร้อมๆกับคุณหมอเลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสด็จพ่อหลวงของเรานะคะ ร้องไปด้วยกันนะ
ทัพทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดียั่งยืนนานเพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดี ถวายพระเกียรติด้วยชีวิต ทัพทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทองเจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่ซอในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หมอนีน่าแม่นๆ ขอน้อมส่งเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสวดส่งเสด็จสู่สวงสวรรคาลัย อาจารย์ขอเชิญชวนนะคะ ประสบนิกร ชาวไทยนะคะ ทุกท่านนะคะ ร่วมทำดีถวายพ่อหลวงนะคะ ในโครงการทำดีเพื่อพ่อของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ บริจาคเลือดให้กับมูลนิธิสภากาชาดไทยพร้อมกันทั่วประเทศนะคะใน ในวันที่ ตอนนี้บริจาคพร้อมกันได้เลยนะคะ ทั่วประเทศเพื่อถวายพระเกียรติแก่ในหลวงของเราทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับ ชาวลัคนาราศีมีนธาตุน้ำนะคะท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน สำหรับเออชาวลัคนาราศีมีนเนาะ อ่าช่วงนี้ท่านอาจจะเออในเรื่องของเออการงานนะ เออความรักเนี่ยอาจจะได้เออมีได้เจอพบรัก มีความรักมีความสุขนะคะ ความรักหวานแหววเอ่อได้เจอคู่รักด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะเนี่ยได้แต่งงานบางคนถือถ้วยนะคะ ได้แต่งงานบางคนก็เจอหุ้นส่วนได้ partner หุ้นส่วนธุรกิจที่ดีนะคะ ได้คู่ค้าชาวต่างชาติที่ดี แล้วก็บางคนได้ คนรักสนับสนุนได้เจอคู่รักที่มี power ได้ได้แต่งงานด้วยเกิดขึ้นนะคะสำหรับมีนนะ อ่าสองไม้เท้างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ บางคนไปสมัครงานหรือว่าทำงานที่ท่านทำข้าราชการพวกกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงการคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นถูกโฉลกนะคะแล้วก็จะโดดเด่นนะคะในเรื่องของบางคนไปเรียนอาจจะได้ไปเรียนต่อในเรื่องของภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีเมืองนอกบินไปเรียนต่างประเทศได้ทุนการศึกษาก็ได้นะอ่า สามสี่ห้าห้าถ้วยบางคนอาจจะได้ไปงานขาวดำในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังไว้ทุกข์หรือไว้อะไรอยู่นะคะ ความทุกข์กำลังจะหมดไปแล้วนะคะนะบางคนก็อาจจะแยกกันอยู่กับคนรัก หรือบางคนอาจจะเลิกกับคนรักก็ได้นะคะ คนรักอาจจะลาจากท่านไปนะคะอ่าสองเหรียญ การเงินนะคะอาจจะติดขัดหมุนซ้ายจ่ายขวาการเงินไม่พอใช้นะคะสองเหรียญอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นอาจจะต้องหมุนเงินทำธุรกิจนะคะอาจจะเป็นหนี้เพราะอาจจะกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถ The Lover นะคะอาจจะมีความรักซ้อนเข้ามาบางคนมีคู่อยู่แล้วก็มีคนมาแอบปิ๊งปังท่านมีคนมาชอบท่านนะคะอาจจะเป็นรักที่แบบอาจจะเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้นะคะบอกไม่ถูกบางคนอาจจะมีการมาเทศแผงสอนนะคะมีอาจจะมีคนมาแอบชอบแอบปิ๊งแอบ love ท่านอยู่ก็ได้นะคะบางทีเขาก็อาจจะส่องส่องเฟซส่องไลน์ท่านอยู่นะคะ อ่ามีนพลังเลขศาสตร์สิบเจ็ดนะคะช่วงนี้อาจจะเอ่อการเงินขาดสภาพคล่องเป็นหนี้เป็นสินเยอะรายชักหน้าไม่ถึงหลังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนการงานมีอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยต้องแก้ไขนะคะการงานเหน็ดเหนื่อยมากเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะเจอคู่แข่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเรามาระวังความใจร้อนใจเร็วนิดนึงนะ อ่าพลังเลขศาสตร์สามสิบมาระวังการขัดแย้งกับครอบครัวกับลูกหลานบริวารดื้อรั้นไม่เชื่อฟังด้วยนะคะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นด้วยนะพลังเลขศาสตร์สี่สิบเจ็ดนะอาจจะคิดหนักคิดมากเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นด้วยท่านอาจจะเป็นหนี้นะคะจากไปกู้เงินส่งให้ลูกเรียนก็ได้เลยเป็นหนี้นะคะอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นหนี้เพราะว่าผ่อนบ้านด้วยนะคะอาจจะได้เดินทางไกลนะพลังเลขศาสตร์สามสิบเจ็ดระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการขับขี่รถเร็วอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าให้ขับขี่รถเบาๆนิดนึงนะพลังเลขศาสตร์หกสิบเจ็ดเนี่ยมันหมายถึงบางคนส่งท้ายปีเก่าเนี่ยอาจจะเลิกกับคนรักหรือว่าเซ็นใบหย่ากันเกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะบางทีอาจจะ มีหนี้สินพ้นตัวบางคนก็อาจจะเอ่อเหมือนว่าต้องโดนรอให้ธนาคารยึดรถยึดบ้านอะไรเงี้ยผ่อนไม่ไหวเลยเพราะพลังเลขศาสตร์หกสิบเจ็ดมันหมายถึงกำลังระวังรักลวงรักหลอกรักไม่จริงใจอะไรด้วยความรักไม่ค่อยดีนะคะช่วงปลายปีนี้ก็ให้มันพ้นผ่านไปก่อนนะคะแล้วปีใหม่ค่อยว่ากันนะคะความรักก็อย่าไปเพิ่งคิดนะคะก็เอาแหละขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการพลิพีคเนศพยากรณ์ผลิตภัณฑ์แบรนด์สวยๆครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับนะคะตรงนี้แล้วก็เป็นเออสบู่ฟูต้านะคะเออสบู่ฟูต้าหน้าใสนะคะแบรนด์สวยๆของหมอนีน่าเองนะคะเออเปิดตัวเป็นครีมสเต็มเซลล์นะคะยกกระชับหน้าเด้งหน้าใสอันนี้เป็นครีมเซ็ตฝ้ากระจายกูต้านะคะแถมสบู่กูต้าสองก้อนด้วยนะคะอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเออ ลิปสติกนะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะแล้วก็มีเออเป็น ครีมมาร์การีมาการีนะคะอันนี้นะคะสำหรับเออท่านที่แบบสนใจนะคะเออก็เป็นศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ สี่จี เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 สวยสวย ดอท คอม ภาษาไทย ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยสวย ดอท คอม ภาษาไทยกันนะคะเออหรือเข้าไปที่ เอฟ บี แบรนด์สวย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  by นีน่านะคะ Facebook อาจารย์นีน่าหรือ Facebook หมอนีน่าแม่นราย เอ่อ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า ตอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า ตอง เก้า สี่ นะคะ ดับเบิลยู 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 สวยสวย ดอท คอม ภาษาไทย ศูนย์เรือนเครื่องสำอางออนไลน์ สี่จี มีครบวงจรนะคะ แป้งลิปสติกน้ำหอมนะคะครีมทานมโต แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักกาแฟผิวขาวหุ่นดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เมคอัพครบวงจรเข้าไปนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังอัปเดตลงเว็บไซต์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันปีใหม่ค่ะ